สวัสดีครับวันนี้ผมก็แพ็คเครื่องถอดยางนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่3นะครับ เสาร์ที่3เนี่ยวันนี้ก็จะส่งไป2ตัวนะครับ2ตัวไป ทาง Lazada ตัวหนึ่งแล้วก็ทางแชทตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ประมาณวันจันทร์นะครับ คนที่สั่งจาก ทางชลบุรีนะก็รอหน่อยนะครับผมส่งวันจันทร์นะครับ อันนี้ก็สั่งมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะก็ส่งให้พี่เขาก่อนนะเพิ่มว่าผมทำงานคนเดียวนะส่วนใหญ่ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับผมถ้าสั่งมาก็ประมาณรอหน่อยนึงนะครับรอหน่อยนึงไม่เกิน 3-4 วันนะได้รับของแน่นอนนะครับอันนี้ผมก็แพ็คเรียบร้อยแล้ว นะ นี่นะครับผม เครื่องถอดยางมินิใครสนใจก็ทักได้นะครับเครื่องไว้ถอดยางสำหรับ รถที่ไม่ใช้ยางในนะครับแล้วก็ใช้ยางในก็ถอดได้นะครับสำหรับใช้ถอดยางเองที่บ้านนะครับเปลี่ยนยางเองได้นะ ไม่ต้องวิ่งไปที่ร้านนะครับสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ นี่นะครับก็แพ็คประมาณนี้นะครับผมก็จะ ห่อประมาณนี้นะก็จะห่อนานอยู่ใช้เวลานานอยู่นะ กันกล่องแตกแล้วก็ ขนส่งเขาให้ห่อมิดชิดให้ห่อให้ดีนะแล้วก็ทำตามกฎระเบียบนะครับก็แบบนี้นะครับ นะใครสนใจเครื่องถอดยางเครื่องงัดยางก็ทักมาได้นะครับ ได้ทุกแชทนะครับสั่งได้ที่ไหนนะครับก็สั่งได้ทุกแชทนะครับแชท TikTok แชทไอ Facebook นะครับแชทแล้วก็ทาง Lazada นะครับสั่งได้นะครับหรือว่าจะสั่งทางเบอร์โทรก็ได้นะครับ 0989939633 นะครับผม คือที่ร้านคือที่ผมทำอยู่เนี่ยผม เป็นคนทำเองนะครับทำเองกับมือนะครับผมใครสนใจก็สั่งได้ตลอดเวลานะครับ